ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MeawPim นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เหมียวก็ตื่นเช้านิดนึง เดี๋ยวจะพาทุกคนไป เดินตลาดมือสองที่ Melbourne นะคะ ตลาดอันนี้คือเป็นตลาดนัดนะคะทุกคน แล้วก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะฮิตเลยทีเดียวนะ ก็จะต้องนั่งรถไฟนะคะจาก ในเมืองประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวแปรงฟันเตรียมตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะไปขึ้นรถไฟที่จินเนอร์นะคะ
วันนี้อากาศหนาวมากนะทุกคน 6 องศา หนาวแบบควันออกปากแล้วอะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เดินเข้ามาคือ ไม่ได้ ถ่ายอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบแดดกำลังออกเลยกำลังอุ่นๆเลยทุกคน เขาก็จะเอาแบบพวกเสื้อผ้ามือสองนะคะ มาแขวนขายไว้แบบนี้เลยเป็นอารมณ์แบบตลาดนัดบ้านเรานะคะ อันนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ5 เหรียญเนาะ เขาบอก5 เหรียญ สวยนะทุกคนคือแบบสภาพดีมาก ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเสื้อหนาว คือแบบหนามากทุกคน แล้วสภาพแบบยังดีๆ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ คือแบบน่ารักมากอะ กองแบบในกล่องแบบนี้เลยนะ เสื้อสีขาว อุ๊ย เสื้ออะไรเนี่ย <laughs> อ๋อ น้องเขาเป็นแบบ bodysuit นะทุกคน อันนี้คือแบบเป็นด้านล่าง อันนี้เป็นแบบคล้องคอ เออ สวยนะ ก็จะเป็นกระเป๋า แบบใหม่ๆเลยอะ หมวกเอ้ย อุ๊ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าราคาเท่าไหร่ How much for this one? 10. Alright, thank you. 10 เหรียญทุกคน ล่าสุดคือมีเครื่องสำอาง high-end ทุกคน Charlotte Tilbury หนึ่ง สีฉันด้วยแก สิ่งเหล่านี้คือหมวก เอออันนี้น่ารักอะ Look weird. เหล่านี้ก็จะเป็นกองเสื้อยืด จอห์นเลนนอน <laughs> สาวก Slurpee จากเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ชอบ แต่น่าจะเล็กอะ ดีๆอยู่เลยทุกคน ดูอันนี้ อันนี้ก็ เล็ก ดีๆอยู่เลยอะ
Give me, give me, give me just a little smile.
ที่แบบว่าเดินเหนื่อยมาสักพักเราก็แบบต้องพักกินข้าวเนาะแล้วทีนี้ก็คือแบบมานั่งร้านตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นร้านที่ อยู่ตรงหัวมุมของตลาดเลยนะคะ ร้านนี้ปกติคนจะเยอะมากๆนะคะ เขาก็จะขายแบบเป็นแบบไก่สลัดไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ตรงนั้นก็คือมีแบบให้เราเลือกแบบ หลายอย่างมากเลยนะคะ เราก็สามารถแบบเดินไปแล้วก็สั่งได้เลยว่าเออเราอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่เป็นรสไทยนะคะ เขาก็จะเขียนไว้ตรงป้ายเลยว่าเป็นแบบ Thai chicken นะคะ มาพร้อม กับ French fries อันนี้ก็จะประมาณ 15 เหรียญนะคะ จำราคาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้จ่าย ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ซื้อของมาแบบ 3-4 ตัวนะคะ เดี๋ยวมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวแรกนะคะก็ได้เป็นเสื้อไหมพรมสีแดงมานะคะ น่ารักมาก ตัวนี้ราคา 10 เหรียญนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน ก็จะประมาณนี้นะ ผ้าดีอยู่นะทุกคน ใส่แล้วไม่คัน ยี
ตัวที่สองเป็นโค้ทนะคะ ตัวนี้ ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรนะ Made in Korea นะคะ เพราะว่ามันใกล้ที่จะแบบหน้าหนาวแล้วต้องมีโค้ทไปสักตัว ซื้อมือหนึ่งก็ราคาก็แบบค่อนข้างสูงหน่อย ไม่ใช่อะไรเหมียวขี้งกนะคะ <laughs> นี้ผ้าก็จะแบบ ติ๊กๆหน่อยนะคะ หนานิดนึงก็น่าจะอุ่นอยู่ สีเทามีกระดุม ตัวนี้ยาว ไม่ถึงเข่านะ ถือว่าโอเคนะคะ น่ารัก ตัวนี้ได้มาราคา10 เหรียญนะคะ ก็จะยาวประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคมาก ได้มาแบบราคาถูกมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโค้ทเหมือนกัน แต่ว่าก็จะแบบไม่ค่อย หนาเท่าตัวสีเทานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ตัวนี้ก็ได้มา10 เหรียญเหมือนกันนะทุกคน มีตำหนิแบบ นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ นี่ ก็จะยาวกว่าสีเทานิดหน่อยนะคะ คลุม เข่าลงมา ก็โอเคนะคะ ชอบ <laughs> แล้วก็ได้กระเป๋านะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าแบบหนังกลับนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบสายยาวถอดสายได้ แล้วก็มีสายแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เก่าๆนิดนึง แต่ว่าแบบสภาพยังดีโอเคมาก เหมียวซื้อมาไว้ใส่แบบ อุปกรณ์ไปเรียนนะคะ ใส่แบบ iPad หนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ โอเค พายแบบนี้ก็โอเคนะ ก็พายยาวๆ โอเคเหมือนกัน แต่จะหนักๆนิดนึง ตัวนี้10 เหรียญเหมือนกันนะคะ กระเป๋าแบบนี้คือ มีเยอะมากนะคะเพื่อนๆคือแบบถ้ามีเวลาในการเดินดูอะไรเงี้ยคือแบบจะได้อันแบบน่ารักน่ารักเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือแบบเยอะมากทุกคนคือแบบต้องมีเวลาที่แบบนั่งเลือกจริงๆนะคะ เหมียวก็ไม่มีเวลานั่งเลือกมากเท่าไหร่เพราะว่าแบบทำงานดึกแล้วก็นอนตื่นเช้าอะไรเงี้ยเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวแบบอาทิตย์หน้าวันหลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ น่าจะแบบมีเวลาเลือกมากกว่านี้นะคะ จะได้แบบได้มาเยอะมากกว่านี้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเสื้อของคุณผู้ชายเขานะคะ ก็หนักแล้วก็แบบโอเคมากนะ ตัวนี้ 25 เหรียญนะคะ ทุกคนคือแบบ หนักมาก เดี๋ยวต้องให้ผู้ชายมาลองให้ดูนะคะ Already recorded. <laughs>
Just pause it.
คือแบบก็จะอารมณ์แบบโอเคมากนะคะ Turn around. <laughs> โอเคนะคะ ก็ 25 เหรียญนะคะ แบบเพื่อนๆ คุณผู้ชายที่แบบว่าอยากจะซื้ออะไรถูกๆอะไรเงี้ยก็ลองไปที่ Camberwell market ได้นะคะ โอเคนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบนะคะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ